ค่ะ สวัสดีค่ะ เราอยู่กันที่งาน Bangkok Ad and Sign Expo สองพันยี่สิบสอง ค่ะ และตอนนี้เราอยู่กันที่บูธบริษัท MODIFY INK จำกัดค่ะ กับคุณธเนศ ซึ่งวันนี้นะคะ คุณธเนศก็จะพาเราไปชมสินค้าภายในบูธกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
คุณธเนศ
สวัสดีครับ
อยากให้คุณธเนศช่วยแนะนำว่าวันนี้มีผลิตภัณฑ์เด็ดๆอะไรมาจัดแสดงในบูธบ้างค่ะ
ได้ครับ ก็ตอนนี้นะครับบ้านเราเป็นที่นิยมเรื่อง ดี เอฟ ที ดี ที เอฟ มากนะครับ แล้วก็ในงานเนี่ยเราเปิดตัวสินค้าอยู่
อืม
สอง ตัว ก็คือตัว Mini Hyper ที่เป็น เอ สี่ นะครับ แล้วก็ตัว
ค่ะ
เอ่อ เอ็ม ดี ที่เป็นขนาด สามสิบ เซนนะครับ ที่เป็น ดี ที เอฟ ดี เอฟ ที เหมือนกัน
อ่า
ครับผม
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปทยอยเดินดูสินค้ากันดีกว่าค่ะ
เชิญเลยครับ ได้เลยครับ ก็ตัวแรกนะครับจะเป็นตัว หกสิบ เซนนะครับ เป็นหัว เอ็กซ์ พี หกร้อย หรือว่าบ้านเราจะชอบเรียกว่า เอ่อ ดี เอ็กซ์ สิบเอ็ด นะครับ
อืม
ซึ่งมาในบ้านเรานานแล้ว แต่ว่าไปอยู่ในพวกเครื่องพิมพ์ไวนิลนะครับ ก็ตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องที่เรานำเข้าจากประเทศจีน แต่ว่าเราจะมาแปลงใส่ชุดเนี้ยทั้งหมดเนี้ยนะครับ เป็นชุดที่อบกาวโรยกาวอัตโนมัติ แล้วก็เก็บด้านหน้านะครับ
ค่ะ
ชุดนี้ทั้งหมดนะครับ เราผลิตขึ้นเอง
อ่า
ด้วยเทคโนโลยีของคนไทย อะไหล่ทุกชิ้นเนี่ยเราสั่งซื้อในประเทศไทยทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถอุ่นใจได้เรื่อง เอ่อ อะไหล่เวลามีปัญหาการประกันเนี่ยไม่ต้องรอนานเหมือนเครื่องต่างประเทศ
อ่า
นะครับ แต่ว่าปรินเตอร์เนี่ยต้องเป็นโน้ตฮาวของผู้ผลิตที่เป็นต่างประเทศนำเข้ามา MODIFY INK ทำชุดนี้ขึ้นมานะครับสำหรับ เอ่อ ลูกค้าที่ทำงานการเมนต์กึ่งอุตสาหกรรม
อืม
รับงานได้วันละ ห้าร้อย ตัวทำเสื้อ
อ่า
นะครับ แล้วก็ชุดนี้ทั้งชุดเนี่ยมันจะมีล้อนะครับ สามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้ process ทั้งหมดเป็น stand เอ่อ รวมกันแล้วเนี่ยราคาในงานนะครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน
อืม
ไซส์ หกสิบ เซน แล้วก็แถมเครื่องรีดขนาด สี่สิบหกสิบ นะครับ เฉพาะตัวนี้นะครับก็ถูกกว่าข้างนอกประมาณ
อืม
สามหมื่น บาทนะครับ แล้วก็รวมของแถมด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับผม ต่อมาเป็นตัวใหม่ที่เกริ่นไปนะครับ
เชิญค่ะ ลูกค้าเขาเยอะจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ตัวแรกนะคะก็ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน เนาะ แล้วก็มีของแถมอีก เดี๋ยวมาดูตัวที่สองกันค่ะคุณผู้ชม
ครับผม ก็เป็นตัว เอ่อ ดี เอฟ ที เหมือนกันนะครับ เป็นตัวขนาด สามสิบ เซนนะครับ สามารถพิมพ์ฟิล์มได้สูงสุดถึง สามสิบสาม เซนติเมตรนะครับ ตัวนี้ สอง หัวพิมพ์เหมือนกันครับ MODIFY INK ชื่อ MODIFY INK คือ
อ๋อ
เรานำเฉพาะตัวเครื่องเข้ามา แต่ว่าตัวอบกาวเนี่ยเราทำขึ้นเอง
ค่ะ อ่า
ด้วยดีไซน์ของเรา ถ้าเราอยู่ในงานที่เมืองทองตอนนี้นะครับ จะมีแค่ MODIFY INK ที่หน้าตาแบบนี้
อ๋อ
แล้วไม่ ไม่ใช่แค่หน้าตาไม่เหมือนอย่างเดียวนะครับ ข้างในไส้ใน เป็นอินฟราเรด
ค่ะ
อินฟราเรดคือมันร้อนด้วยแสงนะครับแล้วมันทำให้ควันน้อย
อืม
ประหยัดไฟใช้เวลาที่สั้นลงนะครับผม ก็ตัวนี้รวบรัดตัดความราคาปกติ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เหลือ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน MODIFY INK ประกัน หนึ่ง ปีนะครับ ทั้งเครื่องหัวพิมพ์อะไหล่ทุกชิ้น แล้วก็ On-site Service ในกรุงเทพหรือว่าใกล้ๆสาขาเรา
อา
เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็แถมเครื่องรีดขนาด เอ สาม สวิงข้าง หนึ่ง ตัวนะครับ ก็ถูกกว่าข้างนอกประมาณ สองหมื่น บาท ครับผม
อ้อ
ต่อมา
ค่ะ อันนี้ตัวต่อไป
ตัวนี้เป็นตัวไฮไลท์ที่ไปเปิดที่งานไปเทคงานหนึ่งนะครับ
อา
ตัวที่เราขายดีแล้วก็ยังผลิตไม่ทัน เราเรียกว่าเป็น Printer ดี เอฟ ที รุ่น Hyper วี หก เราจะเห็นด้านข้างนะครับ ทั้งตัวเนี่ยมีอย่างเดียวที่ MODIFY INK ไม่ได้ผลิตก็คือเครื่องปริ้น
อา
นอกนั้น MODIFY INK ผลิตเองทั้งหมดในประเทศไทยด้วยดีไซน์นี้นะครับ แล้วก็หลอดนี่คืออินฟราเรด
อืม
ครับก็เป็น complete set ที่ลูกค้า
อันนี้ควันก็คือเป็นความร้อนที่มาจากอินฟราเรด
ใช่ครับก็คือ
ใช่ไหม อา
เวลาเราอบกาวมันก็จะมีควันขึ้นมา
อา ค่ะ
โดยชุดปกติแล้วเวลาเราไปติดตั้งมันจะมีตัวดักควันซึ่งเป็นคาร์บอนนะครับ
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าพออยู่ในงานเราต้องการไอไอให้แบบว่า
อืมให้เห็นเนาะ
ให้เห็นว่า งานก็เลยไม่ได้เอาอะไรมานะครับ
ได้ค่ะก็เป็น
ตัวนี้ปกติ แปดหมื่นเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เหลือแค่ แปดหมื่นเก้าพัน
ค่ะ
ครับผม
ตัวนี้พี่อยากแถมอะไรอีกไหมคะ
แถมอะไรอีก
<chuckles> แถมอะไรอีกไหม
ตัวนี้ก็
<chuckles> ถึงกับกุมขมับเพราะหลังจากที่แถมไปสองตัวแล้วก็เริ่มสับสน
ในเมื่อคุณคุณถามเราก็ต้องตอบเนาะ ตอนนี้เราก็แถม เอ สาม นะครับ เป็นเครื่องรีด
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของเครื่องตัวนี้คือเราสามารถสั่งงานผ่านมือถือได้
อ๋อ
ในกรณีที่สมมุติว่าปรินเตอร์อยู่กรุงเทพ แต่ว่าเราหยุดปีใหม่ไปเชียงใหม่
ค่ะ
ห้า วัน เรากลัวว่าเครื่องพิมพ์จะพัง เราก็แค่กดล้างหัวพิมพ์ตอนที่เรานั่งทานกาแฟอยู่เชียงใหม่
อ๋อ
เครื่องพิมพ์มันก็จะ run เพราะว่าเครื่องพิมพ์ในฮอลล์เนี้ยเป็นเครื่องพิมพ์สร้างอาชีพ
ค่ะ อืม
หมึกมันจะหมึกพิเศษทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นลูกค้าทั่วไปจะกลัวว่าถ้าหยุดใช้เครื่องแล้วเครื่องจะพัง
ค่ะ อา
ตัวนี้ control ผ่านมือถือได้ทั้งหมด ทั้งการสั่งพิมพ์
ค่ะ
ล้างหัวพิมพ์ เช็คสถานะเครื่องพิมพ์
อืม
ตัวนี้ฮะ ด้วยฝีมือคนไทย
โอ๊ย
ครับผม
ดีมากเลยค่ะ ตอนนี้ สาม เครื่องเนาะ เราก็จะเห็นว่าทั้งลดทั้งแถม แล้วก็มาที่ตัวนี้เนี่ย ก็เรียกได้ว่ามีความพิเศษตรงที่ว่าเราสามารถสั่งการผ่านโทรศัพท์ได้ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาดูกันก็คือความพิเศษของ MODIFY INK ที่เขาบอกมาว่ามีแต่ตรงทาต้นเนี่ยที่ไม่ใช่ของเขา แต่หลังจากนั้น MODIFY INK ก็ทำเอง
ทำทั้งหมดครับ
ฉะนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเครื่องที่คุณเห็นมาแล้ว สาม เครื่องเนี่ยก็พบได้ที่บูธ MODIFY INK เท่านั้นนะคะเชื่อว่าเราน่าจะยังมีอีกค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูกันต่อได้เลยค่ะ
ได้เลยครับ
อันนี้
ก็ตัวนี้เป็นปรินเตอร์ ยู วี นะครับ
ค่ะ
เราเรียกว่า ยู วี White Hybrid
ค่ะ
คำว่า Hybrid คือมันทำงานได้สองแบบ อันแรกมันจะปริ้นผ่านชีตหรือระดับ roll ปริ้นแล้วก็เข้ามา
อืม ค่ะ
กับแบบที่สองคือมันมาเป็นแผ่นเรียบด้านหลัง สมมุติว่าเราต้องการพิมพ์ปกเอ่อนิตยสารเอ่อปกแฟ้มมันก็สามารถพิมพ์ได้ มารับด้านหลังได้นะครับก็เป็นอีกอันหนึ่งที่
อืม อาค่ะ
เก็บงานเล็กๆ ไม่ต้องลงทุนสูงก็สามารถทำได้
อ๋อ ค่ะ
เอ่อตัวนี้ราคาแค่ ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับแต่ว่าสามารถที่จะทำงานได้หลากหลาย
อืม ค่ะ
ปริ้นได้ทั้ง indoor และ outdoor material นะครับ
อืม
ครับผม ก็ ยู วี นะครับ
ได้ค่ะ แต่เราไปดูกันเรื่อยๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันเลยไหมคะ
อันนี้เป็น sublimation เขาเรียกว่าเป็นเครื่องพิมพ์ผ้าพิมพ์ลาย
อา ค่ะ
มันอยู่ในเอ่อบ้านเรานานแล้ว sublimation นะครับ ก็เราก็มาโชว์ในงานได้เหมือนกัน ลูกค้าสามารถที่จะเข้ามา
อืม
test ได้นะครับ sublimation ก็จะเป็นแบบนี้ อ่าอันนี้เสื้อที่พิมพ์ด้วย sublimation ตัวนี้นะครับ
อา
จะเห็นว่าสีมันจะกลืนลงในเนื้อผ้า มันจะไม่เหมือน ดี เอฟ ที ดี ที เอฟ ที่มันลอยอยู่
อืม
ก็ในบ้านเราใช้เยอะนะครับ เป็นที่นิยมราคาถูก MODIFY INK ขายปรินเตอร์พร้อมกับเอ่อเครื่องรีดตัวนี้นะครับ เอ สี่ แค่ หมื่นเก้าพัน บาท
อ๋อ
ก็สามารถทำงาน garment ได้แล้ว ผ้าสีอ่อนผ้า ที เค ซี เค ก็สามารถทำได้ แล้วก็สินค้า MODIFY INK ทุกตัวเราประกันทั้งเครื่องและหัวพิมพ์อยู่แล้ว
อืม
เราส่งพร้อม training การใช้งานทุกขั้นตอน
ค่ะ
ครับผม อันนี้ Sublimation นะครับ มันก็จะคือมันก็ ดี เอฟ ที ยู วี Sublimation
อ๋อ ก็แล้วแต่ความต้องการเนาะว่าอยากใช้แบบไหน
แล้วแต่ความต้องการ ใช่ครับ คือบางคนก็เริ่มต้นธุรกิจอ่าบางคนก็แบบมีมีมีธุรกิจอยู่แล้วต้องการขยายรายธุรกิจ
อืม อืม อา ไปเสริมทัพเนาะ
ครับผม
อืม
อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งที่มาเปิดตัวในงานก็เป็นตัวขนาดเล็ก
ค่ะ ค่ะ
บางคนก็รับพิมพ์แค่โลโก้ทำของกระจุกกระจิก
อาค่ะ
อ่าตัวนี้ก็ตอบโจทย์เพราะราคาก็ไม่สูงราคาแค่นี้
อ๋อ
นะครับ ก็สำหรับตัว เอ สี่
ค่ะ
ครับผม
ก็เรียกได้ว่าเป็นราคาที่สามารถเริ่มต้นธุรกิจได้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นขยับขยายเนี่ยก็มีเครื่องที่ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ
ได้ครับ
ก็สามารถเลือกได้ตามอัธยาศัยเลย
ครับ ได้ครับ
นะคะ อา
เอ่อ อันนี้ขอโชว์ลูกค้าเข้ามาพิมพ์ อันนี้ก็ทำจาก ดี เอฟ ที นะครับใช้การเทคนิคในการรีด
อืม
ตุ๊กตานี้ขึ้นรูปมาอยู่แล้วนะครับ เราก็นำเข้าจากประเทศจีนตัวหนึ่งก็คงไม่กี่บาท แต่เมื่อเราจะทำของพรีเมียมวาระโอกาสต่างๆ
อืม
เราก็ต้องใช้การสกรีนเข้าไป
อืม
ซึ่งโดยปกติเนี่ยจะต้องใช้งานเฟกเฟกก็จะใช้ได้แค่สีเดียว
อา
แล้วก็เสียเวลา แต่ว่าถ้า ดี เอฟ ที เนี่ยเราลงรายละเอียดลงเป็นดิจิตอลละอ่ามันก็จะได้ความพรีเมียมที่มากกว่านะครับผม
อืม ค่ะ สวยงามมากค่ะคุณผู้ชม แล้วเรามีตรงไหนอีกคะ
ก็ ตัวสุดท้ายนะครับที่เป็นตัวไฮไลท์
อา ตัวนี้
ก็คือตัวนี้
ค่ะ
ตัวนี้ไม่ได้ run เครื่องนะเพราะว่าในบูธนี้ก็ run สี่ตัวละ
อา
เดี๋ยวควันจะเยอะเกินไป
<chuckles> ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเจ้าของงานตกใจ เกิดอะไรขึ้น ควัน อันนี้ก็ อันนี้เป็นเครื่องอะไรคะ
โอเคก็เอ่อในงานนี้ส่วนใหญ่ก็เป็น ดี เอฟ ทีก็มันจะมีอยู่ประมาณสามแบบก็คือตัวเริ่มต้นตัวกลางอุตสาหกรรม
อา ค่ะ
และคือตัวนี้คือตัวอุตสาหกรรม
ค่ะ
ครับตัวนี้คือเป็นตัวปริ้น ดี เอฟ ที ขนาด หกสิบ เซนนะครับแล้วก็ใช้หัว
อืม
ไอ สามพันสองร้อย
ค่ะ
ถึงสองหัวพิมพ์ครับก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่ ถ้าในประเทศไทยคือตัวที่เอ่อสเปคสูงสุด อ่าราคาเครื่องก็สูงสุด
อืม ค่ะ
แต่ว่า MODIFY INK ก็ไม่ได้ขายสูงสุดนะ
อืม อา
ขายราคาโปรโมชั่นอยู่ครับผม
ค่ะ
เราขายปรินเตอร์ตัวนี้พร้อมกับคอมพิวเตอร์คุมเครื่อง
อืม
นะครับ รวมทั้งตู้อบกาวด้วย ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ในงานนะครับ
อืม
พิเศษมาก
ค่ะ อ
มีตู้อบืกาว
ม
หกสิบ เซนปรินเตอร์ ดี เอฟ ที ไอ สามพันสองร้อย หนึ่งตัว แล้วก็เอ่อตัวโน้ตตัว All in One คุมเครื่อง
อา
ครับผม
ก็เรียกได้ว่าซื้อไปก็เปิดร้านได้เลยทีเดียวนะคะ จากอันแรกที่เราดู จริงๆแล้วโปรโมชั่นเนี่ยที่มีในงานอันแรกเลยเนี่ยก็คือโปรโมชั่นที่ลดราคา ซึ่งราคาที่เนี่ยพูดได้เลยว่าคุณจะไม่ได้ไปพบเจอที่ไหนแน่ เพราะว่า
ครับ
เขาทำพิเศษมาที่งาน Bangkok Ad and Sign นะคะ Expo สองพันยี่สิบสอง เท่านั้นนะคะ แล้วก็สำหรับท่านไหนนะที่มีความสนใจในการที่อยากจะเริ่มธุรกิจ ดูซิว่าถ้าอยากจะทำเนี่ยมาเริ่มที่เครื่องเล็กได้ก่อน หรือท่านไหนที่อยากได้เครื่องใหญ่เนี่ยมาเสริมทัพก็มาเลือกได้ จริงๆแล้วหรือถ้าอยากจะมาดูก่อนเนี่ยยังไม่ตัดสินใจก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราจะได้มาดูว่าเครื่องปริ้นแต่ละอันเนี่ยได้สีคมชัดขนาดไหนตอบโจทย์ความต้องการของเราจริงๆหรือเปล่า แต่อยากให้มาดูกัน เพราะว่าเครื่องของ MODIFY INK เนี่ยคุณจะไม่สามารถพบเห็นได้ในงานนี้เลย เรียกได้ว่าถ้าไม่เดินมา MODIFY INK คุณก็จะไม่เจอ ฉะนั้นสุดท้ายเนี่ยค่ะฝากพี่ธเนศแบบโปรโมชั่นเด็ดๆแบบรวมโปรโมชั่นเด็ดๆที่มีในบูธเราเลยเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ก็ในงานนี้นะครับเรา
อืม
ผมจะใช้คอนเซปต์ว่านี่คือสงคราม ดี เอฟ ที ดี ที เอฟ เพราะว่าเกือบทุกบูธจะมี
อืม
ดี เอฟ ที มาขาย
อา
อ่าจากที่บริษัทบางบริษัทที่ขายเฉพาะเครื่องพิมพ์ไวนิลก็มี
ค่ะ
ดี เอฟ ที มาลง เพราะว่า
อา
ดี เอฟ ที มันเป็นเป็นตลาดของปัจจุบันและอนาคตได้ทุกสีทุกเนื้อผ้าได้เป็นดิจิตอลเนาะ
อืม ค่ะ อืม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวลูกค้าเข้ามาหาเราเนี่ย
อืม
เรามีส่วนลดพิเศษสำหรับลูกค้าที่ดูไลฟ์สด
อา
นอกจากที่ผมพูดไป สามสี่ โปรโมชั่นแล้วเนี่ย
ค่ะ
ลดให้อีก หนึ่งหมื่น บาท
โอ้โฮ
สุดๆเลยครับเอา
ต้องบอกว่าอันนี้สุด
เข้ามาแล้วบอกว่าดูไลฟ์สดของบางกอกไซนะ
อืม
คุณธเนศลดให้ หนึ่งหมื่น บาท
โอ้โฮ เรียกได้ว่าอันนี้นี่คือสุดจริงๆคุณผู้ชมคือจากที่ลดอยู่แล้วนะเดินเข้ามาเลยแล้วก็บอกว่าเนี่ยคุณธเนศดูไลฟ์สดมา
อืม
เนี่ยส่วนลด หนึ่งหมื่น บาทเรียกได้ว่าเป็นส่วนลดคุณธเนศดีกว่าคือมอบให้เลยเครื่องลดเท่าไหร่เนี่ยลด top up อีก
ครับ ลดไปอีกหมื่นหนึ่ง
หนึ่งหมื่น บาทซึ่งเหลือเวลาอีกสองวันเท่านั้นคือวันนี้และวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับการจัดงานฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยงานปิดสองทุ่มเนาะถ้าเกิดว่าเห็นไลฟ์แล้วแบบตื่นเต้นมากทำอะไรไม่ถูกขับรถออกมาเลยหรือถ้าแบบวันนี้ไม่ว่างจริงๆทำยังไงพรุ่งนี้เช้านะคะตั้งนาฬิกาปลุกมาเลยแล้วก็เดินมาที่บูธ
ครับ
MODIFY INK นะคะเพื่อมารับส่วนลด หนึ่งหมื่น บาท top up จากโปรโมชั่นที่มีในงาน
ครับผม
นะคะวันนี้ก็ต้องบอกว่าเด็ดจริงๆนะคะสำหรับโปรโมชั่นนี้แล้วก็ขอเชิญชวนนะคะแล้วมีอีกสองวันเท่านั้นค่ะวันนี้และวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะคะก็อยากให้มาร่วมชมงานกันค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณธเนศมากๆนะคะแล้วก็บ๊ายบายค่ะทุกคน
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เย้ขอบ